นี่เค ปีนี้อะนะ ฉันต้องได้รางวัลสตรีดีเด่นแห่งชาติให้ได้
ครับ ตอนนี้คุณสมรขึ้นเป็นตัวเต็งเลยนะครับ
อืมเหรอ นี่เธอต้องขยันลงโซเชียลให้ฉันบ่อยๆหน่อยนะ
ได้เลยครับ
นี่ยายแนท ทำไมยังไม่แต่งตัวอีก วันนี้แกไม่มีเรียนเหรอ ฮะ
แนทมีเรียนบ่ายแม่ แม่มีอะไรไหม
คือวันนี้คุณสมรนะครับ จะเข้าไปส่งคุณแนทที่มหาวิทยาลัยครับ
จะไปส่งแนททำไม ปกติแนทก็ไปเองนะ
ที่ฉันจะไปส่งแกที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เพราะฉันต้องการให้เคเนี่ยเขาถ่ายคลิปฉันเพื่อลงโซเชียล ให้คนในสมาคมเขาเห็นว่าฉันเนี่ยเป็นแม่ตัวอย่างไง
เพื่อให้คนในสังคมคุณหญิงคุณนายเห็นเนี่ยนะแม่ เฮ้ยแม่เลิกสร้างภาพสักทีเถอะ
นี่ยายแนท ฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำ เพราะฉันทำเนี่ยเพื่อครอบครัวของเรานะ
แต่แนทยังไม่
นี่ ฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำ ไป ไปสิ
ไปเรียนได้แล้วลูก เดี๋ยวก็ไปสายหรอก
ขอไหมอยู่ช่วยแม่จัดขนมสักพักหนึ่งก่อนละกันนะจ๊ะ
ดื้อจริงๆเลยหืม เนี่ยเรียนแพทย์มันก็หนักอยู่แล้วนะลูก ยังต้องมาช่วยแม่อีก
ก็แม่เนี่ยทำงานส่งไหมเรียนจนไหมจะจบเทอมสุดท้ายอยู่แล้วจะให้ไหมอยู่เฉยๆได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ใครบอก แม่ส่งแค่ค่ากินเท่านั้น ส่วนค่าหน่วยกิตไหมเองต่างหากที่สอบชิงทุนได้
ก็ไหมเก่งเหมือนแม่ไงคะ
จ้า ไปเรียนได้แล้วไป
ได้เลยค่ะเสร็จพอดีเลย
ไปเดี๋ยวแม่ทำต่อเองค่ะ
งั้นไหมไปนะคะ สวัสดีค่ะแม่
นี่เค เธอถ่ายคลิปตอนที่ฉันขึ้นไปพูดครบไหม
ครบทุกช็อตเลยครับ เรียกว่าไม่มีอะไรตกหล่นครับ
ดีมาก แล้วเธอก็รีบเอาลงโซเชียลเลยนะ เขาจะได้รู้ว่าฉันเนี่ยได้รับรางวัลจากมหาวิทยาลัยที่ลูกสาวฉันเรียนอยู่
ลงให้เรียบร้อยครับ
ดีมากดีมาก
นี่เมนูนะคะ
นี่หนู หนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ
หนูอายุแปดขวบค่ะ
แล้วเป็นลูกของเจ้าของร้านเหรอ
หนูมาทำงานที่ร้านนี้ค่ะ
มานี่จ้ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสมรมุ่งทำดี วันนี้ดิฉันมาเจอเด็กอายุแปดขวบ ซึ่งต้องมารับจ้าง มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารตามสั่ง ซึ่งดิฉันรับไม่ได้เลยนะคะ ดิฉันจะต้องช่วยเหลือเด็กคนนี้ให้ได้ค่ะ
ที่คุณพูดอ่ะมันก็ไม่ถูกนะครับ แม่ของเด็กอ่ะทำงานที่ร้านผมแต่สามสี่วันเนี้ยแม่เขาไม่สบาย
ใช่จ้ะ หนูมาขอลุงมิ้งทำงานที่นี่แทนแม่ แค่รับออเดอร์กับเสิร์ฟเองค่ะ
นั่นไง คุณใช้แรงงานเด็กจริงๆด้วย คุณรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมายคุ้มครองเด็ก
นี่คุณผมว่าแค่หารายได้ให้พวกเขาอะครับเขาอยู่กันแค่สองคนแม่ลูกเองนะครับ
แทนที่เด็กจะได้เรียนหนังสือกลับจะต้องมาทำงาน สังคมเนี่ยมันน่าสมเพชจริงๆ
แต่วันนี้โรงเรียนหยุดนะคะ อีกอย่างงานมันก็ไม่ได้หนักอะไร
ขอโทษนะคะ หมายว่าน้องเนี่ยเขาแค่มาช่วยแม่ทำงานนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
เธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย ฉันทำเพื่อความถูกต้องนะ ส่วนคุณ ถ้ายังใช้แรงงานเด็กแล้วก็ฉันจะเรียกตำรวจมาจับแน่ๆแล้วฉันจะกลับมาอีก ไปเค
กระแสดีมากเลยครับคุณสมร มีแต่คนเข้ามาด่าเจ้าของร้าน แล้วก็ชมว่าคุณสมรนะทำถูกแล้วครับ
นี่แหละ ที่ฉันต้องการ
ใช่เลยครับ
ฉันจะต้องทำให้สังคมเนี้ยน่าอยู่ให้ได้ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาครอบครัว การใช้แรงงานเด็ก ฉันจะอุทิศตัวเองทำเพื่ออุดมการณ์
แล้วนี่คุณสมรจะไปที่ไหนต่อดีครับ
อ๋อฉันจะไปหาคุณหญิง เดี๋ยวให้เย็นแนทกลับบ้านเองก็แล้วกันไป
ฉันให้ต้นหอมทำแทนแม่ไม่ได้แล้วล่ะเพราะถ้าพวกเขามานะฉันถูกจับแน่เลย
แล้วต้นหอมกับแม่จะทำยังไง ตอนนี้แม่ก็อยู่โรงพยาบาล
นี่ ถ้าหนูจะมากินน่ะกินได้เลยนะ แต่ถ้ามาทำงานน่ะคงไม่ได้อ่ะ
คุณคนนั้นเขาทำไปเพื่ออะไรอ่ะ เขาไม่รู้หรอว่าทำแบบเนี้ยแม่กับต้นหอมจะเดือดร้อนอ่ะ
เขาทำตัวเหมือนจะเป็นห่วงเด็กนะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาอะทำร้ายเด็กทางอ้อม
ไม่คิดออกแล้ว
เออ นี่เค ในระหว่างที่ประชุมอะนะ เธอช่วยถ่ายคลิปวิดีโอช่วงที่ฉันพูดให้ดูดีที่สุดเลยนะ
ได้เลยครับคุณสมร
แม่ นั่นแม่จะไปไหนคะ
อ่ะ ฉันก็จะไปประชุมที่สมาคมละสิ เออ แล้ววันนี้จะกลับดึกหน่อยนะ ไม่ต้องรอกินข้าว
เออแม่คะ แม่ลืมอะไรหรือเปล่าคะ
เออ ฉันลืมจริงๆด้วย เออ นี่เค ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะทำงานเนี่ย ไปเอาให้หน่อยนะ
ได้เลยครับ
รับอะไรดีจ๊ะ
นี่หนูคนนั้นนี่ มาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
น้องมาช่วยไหมขายขนมค่ะ แม่ของน้องยังไม่ออกจากโรงพยาบาล
อ๋อ เธอนี่เองไอ้พวกใช้แรงงานเด็ก สังคมมันตกต่ำก็เพราะพวกเธอนี่แหละ เค ถ่ายเอาไว้เลยนะ
ได้เลยครับ
แต่ต้นหอมบอกแม่แล้วนะ ว่าจะมาช่วยพี่ไหมทำงานที่นี่
ดิฉันสมรมุ่งทำดี วันนี้ดิฉันมารายงานการใช้แรงงานเด็กของร้านขนมนี้ค่ะ
นี่คุณ หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกว่าให้หยุดไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจว่าพวกคุณเนี่ยละเมิดสิทธิส่วนบุคคลที่มาถ่ายคลิปพวกเราอ่ะ
โอ้โห หัวหมอใส่ฉันด้วย สังคมมันตกต่ำก็เพราะว่าแกนี่แหละ
มันจะมากไปไหมคุณ คุณอย่าตัดสินคนด้วยอาชีพสิคะ แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าใครสูงใครต่ำ
โอ้โห นี่คิดจะรุมกันเหรอ ฮะ เค ถ่ายเอาไว้ไหม
ไม่ได้ถ่ายแล้วครับ คือ
ไอ้โง่ทำไมไม่ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน ฮะ ไปได้แล้ว ฉันอยากเห็นที่เต็มคน พวกชนชั้นต่ำ
แล้วไม่มีใครมางานวันเกิดอีกเหรอเนี่ย
ไม่มีเพื่อนคนไหนกล้ามาบ้านฉันหรอก เขาขี้เกียจโดนแม่ฉันซักประวัติอะ
เราไปต่อที่อื่นไหม ถ้าแม่เธอมา พวกฉันจะซวย
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน่ะ วันนี้เขากลับดึก เขาลืมแม้กระทั่งวันเกิดฉันน่ะ วันเกิดลูกสาวตัวเองแท้ๆ
แนท แนท
อืม
เมาเหรอ
ใครบอกว่าฉันเมา ฉันน่ะแค่ง่วง
เดี๋ยวแกพาขึ้นห้องไปก่อน เดี๋ยวฉันเฝ้าต้นทางให้ ถ้าเสร็จแล้วอะ เรียกฉันด้วย
ไหมเรียนสำเร็จได้วันนี้เป็นเพราะแม่คนนี้เลยนะคะ
แม่ภูมิใจที่ไหมทำสำเร็จ ได้เป็นหมออย่างที่ตั้งใจสักทีนะลูก ทุกอย่างอะ เป็นเพราะตัวลูกเองเลยนะ
ค่ะแม่ อืมแม่จ๊ะ แล้วแม่เสียใจไหมจ๊ะ ที่ไม่ได้เป็นแม่ดีเด่น ในสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยอะค่ะ
<laughs> ไม่เห็นต้องเสียใจอะไรเลยลูก โล่ที่เขาให้ มันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ไหมกำลังทำให้แม่หรอกลูก
ไหมไม่รู้นะคะว่าเขาจะตัดสินกันด้วยอะไรอะ แต่ที่ไหมรู้เนี่ย แม่คนนี้เป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกคนนี้เลยค่ะ <laughs> ไหมรักแม่นะคะ
จ้าแม่ก็รักหนู
ไหมรักแม่นะ
เก่งมาก
หายเหนื่อยเลยค่ะแม่
แกท้อง มันเป็นไปได้ยังไงนางแนทฮะแล้วนี่แกท้องกับใคร แกท้องกับใครบอกฉันมาสิ
แม่จะอยากรู้ไปทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าแกเป็นลูกฉันไง ทำไมฉันจะรู้ไม่ได้
แม่เคยสนใจ เคยคิดว่าแนทเป็นลูกด้วยเหรอคะ แนทนึกว่าแม่สนใจแต่เรื่องชาวบ้านอะ ตลอดเวลาแม่ห่วงแต่หน้าตาของตัวเอง ห่วงแต่จะเป็นคนดีของสังคมไงคะ แต่แม่ ไม่เคยให้ความสำคัญกับคนในบ้านเลย
ที่ฉันทำไป ก็เพราะว่าต้องการให้สังคมเขายอมรับเพื่อแกด้วยยังไงล่ะยีแนท
เพื่อแนทเหรอเพื่อหนูเหรอคะ แม่จำได้ไหม ว่าแนทเกิดวันอะไร เดือนอะไรอะ ถ้าแม่จำได้สักนิด เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะ
นี่ฉันทำผิดกับลูกเหรอเนี่ย ฉัน ที่เพิ่งได้รับรางวัลแม่ดีเด่นมาเนี่ยนะ แนท แม่ทำผิดกับลูกจริงๆ แม่หวังแต่ จะให้สังคมยอมรับ หวัง หวังแต่อยากจะได้โล่ หวังแต่อยากจะได้คนยืนยอ ต่อไปนี้ แม่จะดูแลลูก แม่จะดูแลหลานเองนะลูกนะ ปล่อยให้มันผ่านไปนะลูก นะแนทนะ ปล่อยให้มันผ่านไปแล้วหนูกลับไปเรียนใหม่นะลูก
แม่จ๋า ขอบคุณแม่มากนะคะ ที่เข้าใจหนู
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร แม่ ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร